นี่คือสอง big man เบอร์ต้นของลีกเราเลยครับ แล้วก็มี ตอสนะครับเจอภูลิ แล้วดู tip in มาเป็นภูลิเก็บบอลได้มาอยู่ที่ทางฮีทครับ แล้วเทป no look pass แล้วจ่ายมาแล้วลูกนี้เช็ดปั้นไม่ได้เทปวนออกมาตอสยาระยะกลางแบงแบงครับ สองคะแนนแรกจากตอตอสครับเก็บขึ้นมาได้สกรีนจากพีมดึงจังหวะเฮซีและขางตัวยิงระยะกลางไม่ลงออฟโรดยังเก็บบอลได้และแย่งกันตรงนี้เทปเก็บบอลได้เฟกหลอกให้พีมพีมลุยมาเชดปั้นครับ ขึ้นนำสี่ต่อสองครับสำหรับฮีทลองบอกว่าเกมนี้ไม่ได้มีเวลามากนะครับแล้วดูตอนครับโอ้โห มาจากไหนครับตอนครับ โอ้เผลอไม่ได้ครับไวมากครับพี่ตอน อย่าลืมนะครับว่าเกมนี้เราเล่นกันแค่สอง quarter quarter ละแปดนาทีบอลอยู่ที่ตอสตอส fake หลอกมาแล้ว floater ครับตอสครับ โอ้ทีเด็ดเลยครับตอสครับ quarter นี้ครับปีนี้ ตอนนี้สแลมเมอร์ไซส์ได้เปรียบมากนะครับเซตนี้ และดูครับฮาเปอร์ สามแต้มทีเด็ดเลยครับฮาเปอร์ โอ้หนีห่างครับเป็นเก้าต่อสี่ครับเมโทฝากมาแล้วระยะไกลของแพ้ตรงนี้ไม่ได้ฮาเปอร์ rebound ได้ฮาเปอร์ลากขึ้นมาเจอเบรกไว้ลอดขาแล้วลองอีกที ฮาเปอร์ครับสามแต้มสองลูกติดครับ อุ้ย ไปไกลเลยครับเจอแบบนี้ ต้องเข้ากลางฮาเปอร์ติดใจไหมบอลเร็วมาที่ดินดินดึงออกมาก่อนฝากมาที่ข้าวปั้นครับโอ้โห เปอร์ ฮาเปอร์ ให้มาที่ดินมุมแคบดินแก้มาเขาปั้นเขาปั้นของออกมาแล้วลูกนี้เขาปั้นขึ้นมาฮุกขวาเรียบร้อยครับ โอ้ยสแลมเมอร์ปวดหัวเลยครับ บอลอยู่ที่เช เชเคาะมาเล่นกับออฟโรด ออฟโรดลุยเข้ามาแล้วโดนบล็อกเต็ม บอลอยู่ที่เทป เทปลากขึ้นมาเทปลุยมาแหวกห้าครั้งตัวยิงครับโอ้โห ออฟโรดต้องการแต้มครับออฟโรดลุยเองเลยแล้วโดนนะครับโอ้โห เต็มใบเลยครับพี่พีมครับแล้วลากห่วงต่อห่วงแหมโดนเขี่ยวไปครับพี่พีม โอ้เต็มป้ายโอ้โหเต็มมือเลยครับพี่พีมครับสองจังหวะครับ อ่านจังหวะดีจริงๆบอลอยู่ที่เช เชเคาะข้ามมาเชหยุดแล้วโดนนะครับโอ้สามบล็อกครับแล้วหลุดแล้วหลุดแล้วตรงนี้น้องตอนน้องทอน สุดยอดครับ มันอยู่ที่เทปครับ เทปเลาะขึ้นมา ฝากมาที่พิมพ์ พิมพ์โดนลุมอยู่สองครับพิมพ์เข้ากลางสะบัดคืนมาที่เทปเทปดึงจังหวะและยิงระยะกลางตรงนี้เรียบร้อยครับเทป ยังตีโซนไม่แตกครับ แล้วเทปฝากมาเข้าปั้นเหนือหูยไม่ตรงครับแล้วบอลตกมาฮาเปอร์โอ้โห เสร็จเลยครับ and one ครับเพนี้ฮาเปอร์ครับ ครับเกมนี้เล่นดีจริงๆลูกโทษแถมลูกนี้ไม่ลงและ rebound กันพอดีได้คืนมาฮาเปอร์ฮาเปอร์จ่ายมาให้พิมพ์พิมพ์ฝากมาเข้าปั้นโอ้โหไม่ลงและ rebound กันเป็นบอลของเทดดี้คืนมา offload ใครชนะจะได้เข้าชิงสายล่างครับใครแพ้กลับบ้านสถานเดียวครับเกมนี้ แล้วดูครับพรีมฝากมาฮาเปอร์ฮาเปอร์ลุยกลับมาจ่ายมาได้ดีแล้วพีมให้มาเข้าปั้นโอ้โห แล้วดูครับลูกนี้ โอ้โห น่าจะข้อเท้าพลิกนิดนึงครับสำหรับพี่เข้าปั้นครับ มาดูเกมกันต่อครับบีมวัดใจยิงไกลเลยครับไม่ลงครับบอลอยู่ที่พีม แล้วเวลาเหลือสิบเจ็ดวินาทีครับ เทปลากบอลขึ้นมา ต้องดูผู้ตัดสินครับ อ๋อลงไปเกินครับไม่มีอะไรครับ ก็ส่งกำลังใจให้นะครับคุณวัชรวรรณด้วยนะก็หวังว่าจะไม่เจ็บหนักครับ แล้วเมื่อกี้นี้มีการลงไปในสนามหกคนครับโดน technical foul ครับยิงลูกโทษลงไปครับ ยินดีกับ ผู้ชนะอย่างฮีทด้วยครับที่จะได้เข้าสู่รอบชิงชนะเลิศต่อไปครับ เอาล่ะใครเป็นแฟนฮีทขอแสดงความยินดีด้วยครับส่งสติกเกอร์รูปไฟมาครับ พวก